ทำไมทำกับเพื่อนกูอย่างนี้ใครทำเพื่อนกูอ่ะ เจี๊ยบตื่นขึ้นมาดิ
แต่ว่าพอพวกเราพิมพ์ไปในกลุ่มปุ๊บ
พอพวกเราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า
ออกแชทเจี๊ยบมาพิมพ์อีกว่า
เออ
มีแต่ความตายเท่านั้นที่พรากจากกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเริ่มเอะใจได้ยังไง
ก็คือว่าหนูกลับมาจากเที่ยวค่ะแล้วหนูก็เลยขึ้นไปหาเพื่อนที่ห้องเพราะว่าเพื่อนไม่ on เฟซค่ะใช่แล้วก็เลยเปิดประตูเข้าไป
ทำไมทำกับเพื่อนกูอย่างนี้ใครทำเพื่อนกูอ่ะ เจี๊ยบตื่นขึ้นมาดิ
มีลักษณะผิดปกติยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ถึงถึงเอะใจเข้าไปตามที่ห้อง
ไม่ on เฟซค่ะไม่ on เฟซ
ประมาณกี่วัน
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ปกติกิจวัตรประจำวันของของเขาเนี่ย
จะ on เฟซตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเริ่มเอะใจได้ยังไง
ก็คือว่าหนูกลับมาจากเที่ยวค่ะแล้วหนูก็เลยขึ้นไปหาเพื่อนที่ห้องเพราะว่าเพื่อนไม่ on เฟซค่ะใช่แล้วก็เลยเปิดประตูเข้าไป
นี่ มีลางหรือมีแบบหนักๆไหมว่าเขาจะลงมือ แบบเคยมาพูดกับเพื่อนไหมว่าเอ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะรอบนี้แม่งหนัก
ก่อนหน้านี้เคยมี
ก่อนหน้านี้ก็คือตีกันจนบีบคอบีบคอจนเพื่อนแบบเส้นเลือดในตาแตกอะค่ะ
ใช่บางทีก็เอาปืนตบหน้า
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
ปืน
ทำไมไม่เข้าแจ้งความตำรวจตั้งแต่เนิ่นๆนะเราเขากลัวอะไรหรือมันเป็นอะไร
เขารัก
เคย
เขารักของเขาว่าหนูก็ไม่อยากยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบ
แต่ว่าพอพวกเราพิมพ์ไปในกลุ่มปุ๊บ
พอพวกเราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า
ออกแชทเจี๊ยบมาพิมพ์อีกว่า
เออ
มีแต่ความตายเท่านั้นที่พรากจากกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องยุ่งไม่ต้องให้พวกหนูยุ่งอะไร
เนี่ย ไม่ต้องให้พวกหนูยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพวกหนูก็กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คดีเก่าก็ยังจัดการไม่ได้ด้วย
คดีอะไรจ๊ะ
คดี
ที่
ที่เอา
ที่ปอยเปตอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ดีเจเพย์บอยค่ะ
ดีเจเคบอยที่เอาไปจ้างไปรุมทำร้ายค่ะ
ที่จ้างวานไป อืม
เขาก็เป็นคน
ใช่
ใช่ค่ะเขาเป็นคนทำ
ด้วย
เขาเป็นคนทำใช่ค่ะ
เขาเป็นคนจ้างเลยที่ดีเจอะไรนะ
อันนั้นก็ยัง
ดีเจเพย์บอยค่ะ
ดีเจเพบอย
เป็นข่าวไหม
เออ
เป็นข่าว
เป็นข่าวค่ะ
เอาเอาเอาเรียกเรียกกู้ภัยเรียกกู้ภัยเปิดบ้านเปิดบ้านเปิดบ้านสว่างเปิดบ้านสว่าง
เมื่อสืบของห้วยขวางนะครับติดตามมาติดตามมาแล้วก็ไปเคาะห้องนะครับก็ได้ยินเสียงปืน ดังมาจากในห้องนะครับก็ยังไม่ทราบตอนแรกก็ยังไม่ทราบว่าเป็นการต่อสู้หรือว่าเป็นการทำร้ายตัวเองนะครับก็เลยนำกำลังเข้าไปนะครับนำกำลังของทั้งทั้งสืบจังหวัดนะครับแล้วก็ ของโรงพักรัตนทิเบศครับเข้าไปตรวจสอบนะครับก็ห้องห้องล็อกไว้ก็เลยต้องพังห้องเข้าไปนะครับ พบว่า ยิงตัวเองนะครับนอนเสียชีวิตยังไม่ทันเสียชีวิตนะครับนอนอยู่บนเตียง ยังไม่เสียชีวิตก็เลยเรียก กู้ชีพนะครับเข้าไป เข้าไปกู้ชีพแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่ที่ออกมาเมื่อกี้นะครับก็ยืนยันจากแพทย์ว่าเสียชีวิตแล้วครับ